วันนี้ตอนหกโมงครึ่งเดี๋ยวพี่แป้งชมจะไลฟ์สด Roblox นะคะ อย่าลืมมาดูกันเยอะๆด้วยนะ และคลิปนี้นะคะพี่แป้งชมจะพาน้องๆนะคะ ไปรับของฟรีนะคะนั่นก็คือกระเป๋ากล่องพิซซ่าบอกเลยว่าเขาแจกเยอะแล้วก็น่ารักมากๆเลยนะคะน้องคนไหนอยากได้เนี่ยฟังทางนี้นะ แล้วก็ฟังคลิปให้จบเด้อและเมื่อน้องๆใส่ของฟรีชิ้นนี้มาเนี่ยมันจะอยู่ด้านหลังของเราแบบนี้นะคะ บอกเลยว่าเขาแจกตั้ง หกหมื่นหนึ่งพัน นะคะ บอกเลยว่าของมันต้องมี เข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะพี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่า quest เนี่ยมีอะไรบ้างบอกเลยว่าทำง่ายมากๆเลยค่ะซึ่ง quest ครั้งนี้นะคะ ให้น้องกดคำว่าฟรี UGC ด้านขวามือนะคะ จากนั้นเนี่ยอาทิตย์ที่สองที่มันเขียนว่า week สองเนี่ยมันแจกของฟรีไปแล้วโดยการที่มัน bug นะคะน้องๆแล้วมันแจกวันเดียวคือ ห้าหมื่น ชิ้นเลย ฉะนั้นของฟรีชิ้นนี้มันได้หมดไปแล้วนะคะ แล้ว week แรกนะคะ แล้วก็ week ที่หนึ่งเนี่ยพี่แป้งชมเนี่ยสอน quest ไปแล้ว ฉะนั้นน้องๆเนี่ยสามารถย้อนกลับไปดูได้สำหรับใครที่ยังไม่ทำเพราะหากน้องๆไม่ทำน้องๆไม่สามารถปลด quest week ที่สามได้ และ week ที่หนึ่งนะคะน้องๆจะต้องเลเวลที่ห้าก่อนนะคะ จากนั้นให้น้องๆเนี่ยไปสู้นะคะกับ เอ็น พี ซี ในประตูตรงนี้นะคะคือ พี วี พี นั่นเองซึ่งน้องๆก็สามารถตีกับ เอ็น พี ซี นะคะให้หลอดของน้องเนี่ยเต็มนะคะ จากนั้นน้องๆก็จะผ่าน quest week ที่หนึ่งแล้วเรียบร้อย จากนั้นนะคะ week ที่สองเนี่ยน้องๆจะต้องทำให้ตัวเองเนี่ยเลเวลที่สิบนะคะ แล้วจากนั้นไป battle กับคนสามคนเดี๋ยวพี่แป้งพาไปดูว่าทำยังไงบ้าง หันหลังมานะคะ แล้วเข้าประตูสีขาวตรงนี้ไปนะคะ จากนั้นน้องๆเนี่ยจะถูก warp มาที่นี่นะคะที่มีโรงหนังนะคะ ให้น้องๆเนี่ยเดินตามพี่แป้งมานะคะ แล้วเข้ามาในซอกตึกตรงนี้นะคะ จากนั้นเนี่ยน้องๆเนี่ยไป
ให้
battle นะคะ หรือว่าต่อสู้กับคนสามคนนี้ให้จบนะคะ จบคนสุดท้ายคือคนที่เป็นใส่เสื้อสีแดงนั่นเองค่ะพอน้องๆทำ week นี้จบปั๊บนะคะ week ที่สามคือน้องๆเนี่ยจะต้องทำให้ตัวเองเลเวลที่สิบห้าให้ได้ จากนั้นน้องๆจะต้องทำการเก็บนะคะพิซซ่าทั้งหมด ยี่สิบห้า ชิ้น ซึ่งพิซซ่าที่อยู่ตรงหน้าของเราเนี่ยทั้งหมดนี่นะคะ คือครบทั้งหมด ยี่สิบห้า ชิ้นแล้วเรียบร้อยน้องๆเก็บให้หมดนะคะ จากนั้นเนี่ยการที่น้องจะทำให้ตัวเองเนี่ยเลเวลขึ้นไปไวให้น้องเนี่ยมาตีกับหุ่นตรงนี้นะคะ
ขา
ตีไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะจนกว่าตัวเองจะเวลที่ห้า เวลที่สิบ และเวลที่สิบห้านั่นเองนะคะ เพียงแค่นี้นะคะน้องๆก็จะปลดล็อกของฟรีได้ของฟรีชิ้นนี้เนี่ยน้องๆสามารถนะคะมารับได้ตอนเวลาห้าทุ่มเท่านั้นนะคะ
แต่
ใครที่นอนแล้วก็วันอื่นก็ได้นะคะ จนกว่าของมันจะหมดนะคะ และเขาแจกวันละพันชิ้นพี่แป้งไม่รู้ว่าในอนาคตมันจะ bug แล้วแจกทีเดียวอีกไหมฉะนั้นน้องๆคนไหนที่ยังไม่นอนนะคะ ก็มารับตอนห้าทุ่มได้เลย